สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มิ้นก็จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์กิ่งฤาษีผสมกระถางนี้เลยค่ะ โดยมิ้นจะตัดกิ่งของเขานะคะ ไปขยายพันธุ์ฤาษีผสมก็เป็นราชินีใบไม้นะคะ เป็นทั้งไม้ประดับไม้มงคลเลยค่ะ โดยมิ้นจะขยายเขาใส่ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มิ้นก็ตัด ตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็เจาะรูให้เขานะคะ กิ่งใหญ่นี้นะคะ มิ้นก็จะตัดเขาออกเลยนะคะ จะให้เขางอกใหม่ค่ะ เพราะว่าฤาษีผสมนี่เขาขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะคะ ใบที่เขาไม่สวยก็ตัดทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ใบเขาก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ การที่เราตัดใบเขาทิ้งนะคะ เพราะว่า จะได้ลดการคายน้ำของเขาค่ะ ถ้าเราไม่ตัดใบเขานะคะ ก็จะทำให้เขาเหี่ยวนะคะ ก็จะตัดเขาไว้เหลือแต่ยอดค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราแต่งกิ่งเขาแต่งยอดเขานะคะ หลังจากนั้นมิ้นก็จะนำเขาไปผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็ผงชูรสนำไปแช่เขาก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกรากแล้วก็ มีความสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ดินที่มิ้นใช้นะคะ ก็จะมีใบก้ามปู แกบนะคะ แล้วก็ดินร่วน ขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกัน ฤาษีผสมที่ได้ปักชำไว้นะคะ เพื่อนๆก็ได้ครบ1เดือนแล้ว เขาก็ได้แตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ